Undead Unluck เป็นเรื่องที่มีไอเดียแหวกแนว ตอนแรกที่ผมดูอนิเมะเรื่องนี้ไปแค่สิบนาที ผมก็ตัดสินใจปิดไปเลย เพราะช่วงแรกของเรื่องมันไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่ แต่แล้วพอเวลาผ่านไปประมาณครึ่งปี ช่วงที่ไม่มีอนิเมะอะไรดู ผมก็กลับมาดูเรื่องนี้อีกครั้ง และพอดูผ่านไป สามสี่ ตอน ผมกลับได้แต่คิดว่าได้ไง เราพลาดเรื่องนี้ไปได้ไง เพราะพอเครื่องติดปูเรื่องเสร็จแล้ว ความสนุกก็พุ่งกระฉูด เรื่องราวของชายผู้เป็นอมตะกับเด็กหญิงที่มีพลังโชคร้ายจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราพาคุณไปรู้จักกัน Undead Unluck ไม่ใช่แค่เรื่องราวแอคชั่นที่มีฉากต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีฉากดราม่าที่สะเทือนใจ และฉาก feel good ที่ทำให้คนดูรู้สึกอบอุ่น ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครหลักอย่างฟูโกะและอันดี้มีทั้งช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และช่วงเวลาที่ให้กำลังใจ รวมถึงตัวละครรองแต่ละคนก็มีเรื่องราวและอดีตที่น่าสนใจ ทำให้ผู้ชมสามารถเชื่อมโยงกับพวกเขาได้ เรื่องนี้มีทั้งฉากสะเทือนใจที่อาจทำให้คุณน้ำตาซึม และโมเมนต์อบอุ่นที่ทำให้คุณหัวเราะได้ เรื่องราวของอิซุโมะ ฟูโกะ เด็กสาวที่มีพลัง unluck ทุกครั้งที่เธอสัมผัสใคร คนนั้นจะต้องเจอกับความโชคร้ายที่อาจถึงชีวิต และอันดี้ชายผู้เป็นอมตะที่ต้องการจบชีวิตของตัวเอง เมื่อรู้ว่าฟูโกะมีพลังแบบนี้ทำให้เขาคิดว่า นี่แหละคือกุญแจสู่การตายของฉัน ทำให้เกิดการผจญภัยสุดบ้าคลั่ง ที่เต็มไปด้วยฉากแอคชั่น และการต่อสู้ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ นอกจากนี้เรื่องนี้ยังมีฉาก sexy service นิดหน่อย ที่ใช้เป็นองค์ประกอบทางคอมเมดี้ โดยเฉพาะกับอันดี้ที่มักสร้างสถานการณ์ตลกให้ฟูโกะตกอยู่ในสภาพที่น่าอาย ทั้งฟูโกะและอันดี้เป็นคนที่มีพลังพิเศษที่ถูกเรียกว่า มนุษย์ขบถ มนุษย์ขบถคืออะไร มนุษย์ขบถคือผู้ที่สามารถปฏิเสธบางอย่างของโลกได้ พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังพิเศษ แต่ได้รับพลังเหล่านี้จากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ ที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล พลังของมนุษย์ขบถมักมาในรูปแบบของการปฏิเสธสิ่งหนึ่งสิ่งใด เช่น unluck ของฟูโกะที่ปฏิเสธโชคดี หรือ undead ของอันดี้ที่ปฏิเสธความตาย สิ่งสำคัญในการต่อสู้กับมนุษย์ขบถคือการต้องหาว่าพลังของอีกฝ่ายเป็นการปฏิเสธอะไร เพราะนี่เป็นกุญแจสำคัญในการรับมือและเอาชนะพวกเขา ในช่วงแรกของเรื่อง องค์กรลึกลับที่ไล่ล่าฟูโกะและอันดี้คือ union องค์กรนี้ก่อตั้งขึ้นโดยเหล่ามนุษย์ขบถรุ่นแรกที่ต้องการควบคุมความสมดุลของโลก พวกเขามีหน้าที่กำกับดูแลการใช้พลังพิเศษและควบคุมกฎของโลกไม่ให้เกิดความวุ่นวาย เหตุผลหลักที่มีองค์กรนี้ขึ้นมา เพราะมนุษย์ขบถแต่ละคนมีพลังที่อาจก่อให้เกิดหายนะระดับมหาศาลหากไม่ได้รับการจัดการ ฟูโกะและอันดี้ต้องหนีการไล่ล่า ก่อนจะตัดสินใจเข้าร่วมกับองค์กรยูเนียนเพื่อเอาตัวรอด แต่แท้จริงแล้ว พวกเขากำลังค้นพบภัยร้ายที่แท้จริงที่คุกคามโลกใบนี้ แม้ว่ายูเนียนจะดูน่ากลัว แต่ศัตรูที่แท้จริงของโลกใบนี้คือกฎแห่งจักรวาล หรือพระเจ้า พลังที่ควบคุมจักรวาลและชะตากรรมของทุกสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ายูมาซึ่งเป็นตัวแทนของแนวคิดหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ได้รับพลังจากพระเจ้า ยูมาแต่ละตัวมีความสามารถเฉพาะตัวที่ทรงพลัง เช่น ยูมาโกสที่สามารถลบสิ่งมีชีวิตออกจากการดำรงอยู่ ยูมาเบิร์นที่ทำให้ทุกสิ่งที่สัมผัสติดไฟทันที ยูมาสปอยที่สามารถเร่งกระบวนการเน่าเสียของทุกอย่างรอบตัว ยูมาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงศัตรูที่ต้องต่อสู้ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการกำหนดกฎของโลก ตัวละครในเรื่องต้องหาทางรับมือกับพลังเหล่านี้ และใช้กลยุทธ์เพื่อเอาชนะพวกมัน ฟูโกะและอันดี้ต้องหาทางทำลายกฎเหล่านี้ รวมถึงเอาชนะยูมาและพระเจ้า เพื่อสร้างอนาคตที่พวกเขาเลือกเอง นอกจากนี้ยังมีศัตรูสำคัญอีกกลุ่ม เป็นกลุ่มที่รวบรวมมนุษย์ขบถเพื่อแก้ไขโลกด้วยวิธีการในแบบของตัวเอง หากใช้การไม่ได้ก็จะกำจัดทิ้ง กลุ่มนี้ทำงานอย่างเป็นระบบและไร้ความปราณี ทำให้เป็นศัตรูที่น่ากลัว และเป็นอุปสรรคสำคัญที่ยูเนียนต้องเผชิญ อย่างไรก็ตาม หากยูเนียนล้มเหลวในการทำภารกิจ พระเจ้าจะทำการรีเซ็ตโลก ซึ่งหมายถึงการทำลายโลกที่มีอยู่ และสร้างขึ้นใหม่ โดยลบล้างทุกสิ่งที่เคยมีอยู่เดิม นี่คือชะตากรรมที่เหล่ามนุษย์ขบถต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ พลังของมนุษย์ขบถในเรื่องสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ พลังที่ใช้กับตัวเอง มักให้ความสามารถพิเศษที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง เช่น undead ที่ปฏิเสธความตาย ทำให้ร่างกายของอันดี้ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บทุกชนิด ขณะที่พลังที่ใช้กับสิ่งอื่น สามารถส่งผลต่อโลกภายนอก เช่น unluck ของฟูโกะที่ปฏิเสธโชคดี ทำให้เกิดเหตุการณ์โชคร้ายต่อเป้าหมายที่เธอสัมผัส อย่างไรก็ตาม พลังเหล่านี้ไม่ได้มีข้อดีเสมอไป บางครั้ง พลังที่ทรงพลังเกินไปอาจควบคุมได้ยาก หรือก่อให้เกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิด ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้มนุษย์ขบถต้องหาทางรับมือ และปรับตัวเพื่อใช้งานพลังของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีพลังบางประเภทที่ทำงานแบบอัตโนมัติ ซึ่งเจ้าของพลังไม่สามารถควบคุมได้ เช่นเดียวกันกับอันดี้ที่มีชีวิตมายาวนาน จนสมองของเขามีพื้นที่ไม่เพียงพอ ทำให้เขาต้องใช้ดาบที่หักปักไว้ที่สมอง เพื่อปิดผนึกความทรงจำที่สะสมมานานเป็นร้อยปี หากเขาถอดออกเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งบุคลิกที่ควบคุมไม่ได้ นอกจาก undead และ unluck ยังมีพลังของมนุษย์ขบถอื่นๆ เช่น Unburn ที่ปฏิเสธการถูกเผา Unbreakable ปฏิเสธการแตกหัก เป็นความสามารถของมนุษย์ขบถที่สามารถทำให้สิ่งของที่พวกเขาสร้าง หรือที่พวกเขาสวมใส่ ไม่สามารถถูกทำลายได้ Unstoppable ปฏิเสธการหยุดนิ่ง ซึ่งแต่ละพลังล้วนมีข้อดีและข้อจำกัดที่ทำให้การต่อสู้เต็มไปด้วยชั้นเชิงและกลยุทธ์ สิ่งที่ทำให้ Undead Unluck น่าสนใจ คือการกระจายบทของตัวละครที่สมดุล ตัวละครรองแต่ละคนมีพลังและจุดเด่นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ตัวประกอบ แต่มีบทบาทสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเรื่องราว และยิ่งช่วงท้ายของเรื่อง ตัวละครจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดการปะทะกันของพลัง และบุคลิกที่หลากหลาย ซึ่งช่วยให้เรื่องมีมิติและความลึกมากขึ้น จะว่าดีไปหมดทุกอย่างก็ไม่ใช่ แม้ว่า Undead Unluck จะมีไอเดียสุดแหวกแนว แต่ก็มีจุดที่อาจไม่ถูกใจทุกคน เช่น ช่วงแรกของเรื่องดำเนินเรื่องค่อนข้างเร็ว และอาจทำให้บางคนรู้สึกสับสนกับการแนะนำตัวละครและกฎของโลก นอกจากนี้การเปลี่ยนโทนอารมณ์ระหว่างฉากแอคชั่นที่จริงจังกับฉากคอมเมดี้ที่เบาสมอง อาจทำให้บางคนรู้สึกไม่ต่อเนื่อง หรือตัดอารมณ์ไปมาบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อผ่านพ้นช่วงแรกไป เรื่องราวจะเริ่มเข้าที่ และการสลับอารมณ์เหล่านี้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เรื่องนี้โดดเด่น หลายเรื่องมักจะมีปัญหาในการจบเนื้อเรื่องให้สมบูรณ์ แต่ Undead Unluck ถือว่าวางแผนโครงเรื่องไว้ได้ดี ทุกปริศนาได้รับการแก้ไข องค์กรที่เกี่ยวข้อง ตัวละครแต่ละตัว และความขัดแย้งหลักของเรื่องได้รับการสรุปอย่างเหมาะสม ทำให้บทสรุปของตัวละครมีความน่าพึงพอใจ และมีพัฒนาการที่สมเหตุสมผล นอกจากนี้ช่วงท้ายของเรื่องยังสามารถรวบรวมทุกปมที่ปูไว้และคลี่คลายได้อย่างลงตัว ทำให้รู้สึกว่าการเดินทางของฟูโกะและอันดี้มีคุณค่า และเป็นบทสรุปที่แฟนๆพึงพอใจ Undead Unluck เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใคร พล็อตแหวกแนวและเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ แอคชั่นที่ดุเดือดผสมกับความตื่นเต้นและการต่อสู้ที่มีการวางแผน ตัวละครแต่ละตัวมีพลังที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยเงื่อนไขเฉพาะตัวเอง ทำให้ทุกฉากการต่อสู้ไม่ใช่แค่การปะทะทางพละกำลัง แต่เป็นเกมจิตวิทยาและการใช้ความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้เนื้อเรื่องยังเต็มไปด้วยปริศนา และการหักมุมที่ทำให้คนอ่านแทบคาดเดาไม่ได้ มีทั้งฉากตลก ดราม่า และช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ถ้าคุณกำลังมองหามังงะหรืออนิเมะมันๆ ที่มีอะไรสดใหม่ มีทั้งพลังสุดแปลก การพัฒนาของตัวละคร และโครงเรื่องที่เข้มข้น นี่คือเรื่องที่คุณไม่ควรพลาด แล้วคุณล่ะครับ เคยอ่าน Undead Unluck หรือยัง หรือถ้าเคยดูเวอร์ชันอนิเมะแล้วรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ